กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับ อยู่กับผมเองครับคอสจากช่อง Winter Cos นะครับสำหรับนี้เราก็อยู่ในเกม Don't Starve นั่นเองนะฮะ ไปเลยครับ ตัดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็ทั้งจะเป็นเรื่องทรัพยากรอาหารนะครับทรัพยากรต่างๆมากมายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไบโอม Graveyard นะครับ นี่ครับ Graveyard นะครับ ผมสามารถสร้างเครื่องวิจัยทั้งสองแบบพร้อมสร้างหม้อทำอาหารแล้วครับตอนนี้เหลือแค่หาจุดที่ตั้งฐานเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถเดินชิวๆได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาหาทำเลตั้งฐานกันนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมผมอยากจะพูดเลยเว้ยคือ อันนี้ไม่ใช่โลกเดิมนะครับเพราะว่าโลกเดิมมันมีปัญหานิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังนะครับว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ อันนี้คือโซนหินนะครับผมจะยังไม่มาขุดนะ เพราะว่าทองผมเต็มตัวแล้วนะครับ คือผมมีเกียร์ในตัวด้วยนะครับผมเจอหลุมลงถ้ำ2อันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมโชว์อะไรให้ดู นี่ครับมีหลุมลงถ้ำตรงนึงอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็มีหลุมลงถ้ำอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ2จุดนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละไอ้2จุดเนี่ย แต่เขาว่ามีที่ลงถ้ำ3จุดนะครับแต่ผมยังไม่เคยเห็นจุดที่3เลยนะ ตอนนี้กำลังเดินหาทำเลตั้งฐานอยู่เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยนกเหี้ย คลิปนี้มีคำหยาบคายครับคลิปนี้มีคำหยาบคาย นกเหี้ย ตายนกเหี้ย นกเหี้ย นกตัวอะไรวะโคตรใหญ่เลย นกเหี้ย ตายตายตายครับ ได้เนื้อมา2ชิ้นนะครับเนื้อใหญ่ด้วยนะ ก็ดีนะครับดีครับดีครับ ไปต่อนะครับ แถวนี้น่าจะมีรัง tallbird อีกนะครับไอ้นกเมื่อกี้ชื่อ tallbird นะครับลืมบอกไปนะครับ นี่ครับออกมาจากโซนหินแล้วนะครับ ถ้าผมเจอโซนที่เหมาะกับการตั้งฐานก็จะตั้งเลยนะครับ เพราะว่าผมเตรียมเครื่องค้าไปแล้วนะครับ คุณอาจจะเห็นผมเดินไปเดินมาบ่อยนะครับ <coughs> อันนี้เป็นรูอยู่ตรงกลางนะครับ น่าจะใกล้ขอบแมปแล้วนะครับ นี่นะครับก็เดินหาได้เลยนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวตั้งฐานนะครับ มันสร้างบ้านไม่ได้นะครับ มันต้องตั้งอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไว้ให้ดีครับ เกมนี้ของเต็มตัวไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แต่ถ้าเกิดของคุณว่างนั่นคือแปลกครับ <coughs> นี่ครับนี่คือสิ่งที่ผมสำรวจมานะครับ ผมเจอโซนทะเลทรายด้วยนะครับ <coughs> แต่ผมยังไม่เจอแมงมุมนะครับ ถ้าหิวก็กินเนื้อนะครับ ผมมีเนื้อไก่ย่างด้วย คือไก่ในเกมนี้เป็นอะไรที่หายากหน่อยนะครับ แต่เวลาเจอคุณคงไม่อยากเจอมันหรอกนะครับ มันคือตัวน่ารำคาญนะครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ ตัวละครเริ่มเตือนแล้วครับ เราต้องรีบหาที่หลบฝนแล้ว หลบใต้ต้นไม้ได้นะครับ เราลองเดินไปข้างล่างไปลง wormhole ดีกว่าครับพี่น้อง ต้นไม้พวกนี้ตัดมากไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับ มันเป็นคำเตือนนะครับ ถ้าเราตัดต้นไม้มากเกินไป มันจะมีไอ้ผู้ปกป้องต้นไม้นะครับ มาไล่ฆ่าเรานะครับ มันเป็นบอสเลยนะครับไอ้ผู้ปกป้องต้นไม้เนี่ย แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากแล้วครับ ถ้าเกิดคุณมีชุดเกราะมีอะไรแล้วนะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีอะไรเลย มันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสปีดคลิปให้นะครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงรบกวนบ้างนะครับ นั่นคือเรื่องปกตินะครับ ผมไม่ได้มีห้องอัดเสียงโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ wormhole โดดเลยครับ <coughs> นี่ครับ เมื่อกี้ไฟดับนะครับ นี่ครับมาโผล่โซนทะเลทรายเลยนะครับ <coughs> <coughs> คือตอนนี้อยู่ในโซนทะเลทรายนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่ ก็ตั้งฐานได้นะครับ มันเป็นโซนที่ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นนะครับ มันเป็นโซนที่ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นนะครับ มี tumbleweed ให้เก็บฟรีด้วย นี่ครับ เก็บ tumbleweed ก็จะได้พวก หญ้าอะไรอย่างนี้มานะครับ ถ้าค่าสติลดก็กิน นะครับ แคคตัสย่างไฟนะครับ กระบองเพชรย่างไฟเนี่ยเพิ่มค่าสติเยอะมากนะครับ แป๊บนึงนะขอเนี่ยไปกินน้ำก่อนนะครับ โอเคนะครับเราจะไปกินน้ำมาแล้วนะครับ คอก็ ชุ่มชื้นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วนะครับ คือผมจะต้องหาทำเลตั้งฐานให้ดีนะครับ เพราะเกิดตั้งฐานมั่วซั่วเนี่ย มันอาจจะเป็นภัยร้ายแก่เรานะครับ ในอนาคตเลยก็ได้นะครับ ผมเอาอาวุธก็คือหอกเท่านั้นนะครับ แค่นั้นนะครับ ผีเสื้อในเกมนี้เป็นอะไรที่ฆ่าทิ้งได้นะครับ ไม่บาปนะครับ ฆ่าแล้วได้ปีกผีเสื้อมากินเพิ่มเลือดด้วยนะครับ อันนี้คือเจมสีม่วงนะครับ โซนตรงนี้นะมันจะมีหุ่นยนต์อยู่นะครับ เป็นบางครั้งนะครับ คือผมฆ่าหุ่นยนต์ไปแล้วนะครับ เพื่อเอาเกียร์ไปสร้างตู้เย็นนั่นเองนะครับ ผมก็เลยพยายามหาโซนที่ผมจะตั้งฐานนี่แหละครับ คุณอาจจะเห็นผมเดินเยอะมากนะครับ ในเกมนี้นะ เพราะเกมนี้มันเป็นเกมเดินสำรวจอยู่แล้วนะครับ นานๆทีก็จะได้เล่นนะครับ เพราะว่าผมก็มีหน้าที่อะไรของผมอยู่นะครับ ผมก็จะคาบทอดไว้รอแล้วกัน กลัวมันมืดค่ำนะครับ เราสามารถจุดไฟในตัวเราได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ทำนะ เดี๋ยวตายนะครับ เดี๋ยวตายไม่รู้ตัวเอานะครับ ตอนนี้คือผมหาทำเลตั้งฐานอย่าง ตั้งจิตตั้งใจนะครับ จะตั้งฐานให้ได้นะครับ สาเหตุที่ผมหาทำเลตั้งฐานไม่ตั้งเลยเนี่ย เพราะว่าผมจะหาทำเลที่ มันมีพวกอาหารนะครับ อยู่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่อยู่ใกล้สัตว์อันตรายจนเกินไปนะครับ ตั้งรังตั้งบ้านแถวโซนกระต่ายก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งกระต่ายเอาไว้กินเอาไว้นู่นเอาไว้นี่ได้นะครับ ถ้าเจอดอกไม้ปีศาจถ้าขวางหูขวางตาก็เผาทิ้งเลยครับ ผมทำเป็นประจำเผาทิ้งนะครับ นี่นะครับเราสำรวจมาประมาณนี้แล้วนะครับ ลองไปสำรวจข้างล่างก็ได้นะครับ ปีกผีเสื้อฟรีแหม ออกมาจากดอกไม้ตอนดอกไม้ไหม้สงสัยคนโดนเผาบ้านอะไรเงี้ย ถนนที่ผมเดินอยู่นี่เป็นถนนหมู่บ้านหมูนะครับ ถ้าเกิดใครเจอถนนแบบนี้ลองเดินไปจนสุดถนนนะครับ ก็จะเจอหมู่บ้านหมูนะครับ ซึ่งผมเจอแล้วนะครับ อันนี้คือบ้านเมิมนะ อย่าเข้าใกล้นะครับ เดี๋ยวโดนเมิมต่อยหน้าเอานะครับ นั่นครับ นั่นคือสมรภูมิเลยครับ คุณเห็นนั่นไหมครับ มันคือ tentacle นั่นเองนะครับ โดยเจ้า tentacle เนี่ย มันตีทุกตัวเลยนะครับ มันตีทุกอย่างที่เข้าใกล้มันเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะรอดูเมิมต่อยกับ tentacle เลยนะครับ สาเหตุที่ผมมารอดูเมิมต่อยกับ tentacle เนี่ย เพราะว่า ถ้า tentacle ตายเนี่ยผมก็จะได้ของนะครับ แต่ถ้าเกิดเมิมตายผมก็ได้ของเหมือนกันนะครับ ระหว่างนี้ผมย่างเนื้อกินรอเลยแล้วกัน คนชิวครับ คนชิวรอเขาตีกันจนตายแล้วค่อยไปเอาของ drop นะครับ นั่นครับ ตายแล้วครับ ตอนนี้ก็กินเนื้อรอไปก่อนนะครับ แล้วค่อยย่องไปเงียบๆแล้วไปหยิบ Tentacle Spike ตรงนี้มานะครับ ถ้าพอเมิมใจกล้าที่จะตีผม ผมก็จะตีเขากลับนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะตีเมิมไม่ทันนะ เพราะเมิมวิ่งเร็วมากเลยนะครับ นี่ครับไม่โดนครับ นี่ครับผมได้อาวุธแล้วครับ นี่ครับหนีครับ ไอ้บ้านเมิมนี่อย่าเข้าใกล้นะครับ เพราะถ้าเกิดใครเข้าใกล้บ้านมันมันจะต่อยหมดนะครับ ไอ้ตรงนี้คืออย่าเข้าใกล้นะครับ มันคือ set piece นะครับ คือกับดักนะครับ มันจะมีแต่ tentacle เต็มไปหมดนะครับ ทุกส่วนของที่นี่มีแต่ tentacle นะครับ เนี่ยครับ มีแต่ tentacle เต็มไปหมดเลยนะครับ มีแต่ tentacle เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าเข้ามาที่นี่นะครับ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นเหยื่อให้ tentacle นะครับ บึงเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ตั้งบ้านใกล้ก็ได้นะครับ นี่ครับ set piece นะครับ เป็น cut reed นะครับ cut reed set piece นะครับ ใครเจออะไรอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นกับดักแน่นอนนะครับ ผมจะมาล่า tentacle อยู่นะครับ เพราะว่า tentacle เนี่ยจะ drop นี่ครับ tentacle spike นะครับ นี่ครับ tentacle ใจกล้าเริ่มตีผมก่อน ผมก็จะตีเขานะครับ ซึ่งผมก็จะใส่เกราะก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มี tentacle 2ตัวก็อย่าตี2ตัวนะครับอย่าโลภมากตี2ตัวเด้อ ตีตัวเดียวพอนะครับ ผมจะตีเอาแค่อาวุธแค่นั้นนะครับ โอ้ยโดนไปแล้วครับทีนึง แต่ผมยังไม่ตายครับ เอาละครับตายครับไม่ drop นะครับเพราะฉะนั้นนะครับฆ่าตัวต่อไปครับ เมื่อกี้เกือบโดนแล้วครับ โอ้ยโดนไป2ที ตีครับ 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 ตีไปอีกหนึ่งที แล้วก็ครั้งสุดท้ายตีไม่ drop ครับ แม่ drop ยาก drop เย็น จังหวะนี้นะครับชุดเกราะเริ่มใกล้พังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกินปีกผีเสื้อฮิวเลือดได้นะครับนี่นะครับคือสาเหตุที่ผมต่อยผีเสื้อเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราต้องตามหา tentacle ที่ drop นะครับแล้วก็อย่าเอา tentacle ที่อยู่ในฝูงนะครับไม่งั้นคุณจะโดน tentacle ลุมตืบตายนะครับ ผมรู้สึกว่ามี tentacle หนึ่งตัวอยู่แถวๆนี้ครับ ฟาดครับ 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 ฟาดต่อไปครับ ฟาดต่อไปครับอาวุธที่ผมถืออยู่นี้ใช้ได้100ครั้งนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ผมอยากหาใหม่นะครับ นี่ครับตัวต่อไปครับ เนื้อ monster นี่กินไม่ได้นะครับ กินแล้วลดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นอย่ากินเลยดีกว่านะครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงรบกวนบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับ คุณต้องพยายามอย่าเข้าไปโลภมากตีนะครับในระหว่างที่มันฟาดงวงฟาดงาอยู่นะครับ คุณต้องตีตอนได้จังหวะเท่านั้นนะครับ นี่ครับตายครับไม่ drop เหมือนเดิมนะครับ แม่โชคร้ายจริงๆไม่ drop บ่อย เกาะผมจะพังแล้วครับ เกาะพังเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะไม่เสี่ยงนะครับผมจะหนีแล้วนะครับ ถ้าเกาะพังแล้วอย่าเสี่ยงเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณแน่นะครับคุณคราฟเกราะสู้กับมันเลยนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ใช้เชือกนะครับคราฟ หญ้าขึ้นมา2อัน ไม่ใช่สิใช้หญ้าคราฟเชือกพูดสลับกันอีกแล้ว จากนั้นเราก็คราฟเกราะไม้ขึ้นมา นี่ครับก็ได้มาแล้วนะครับเกราะไม้นะครับ พวก tentacle พวกนี้เต็มไปหมดครับเพราะฉะนั้นผมไม่เสี่ยงสู้ดีกว่านะครับ ผมไปหา tentacle ที่อยู่นอกฝูงดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องค่าสตินี่กินแคคตัสได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าสติไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ต้องเดินออกมาไกลหน่อยนะครับเพื่อให้ไกลจากฝูง tentacle นะครับ ผมก็จะเดินหา tentacle ตามบึงนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันลอบโจมตีผม ผมขอฮิวตัวเองแป๊บครับ เจ้า tentacle ลอบโจมตีผมยังไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ ได้เวลาที่ผมจะกำราบมันแล้ว หนึ่งที สองที สามที สี่ที ห้าที หกที เจ็ดที แปดที เก้าที 10 ทีครับเรียบร้อยครับ drop แล้วครับ Tentacle Spike นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องการมากๆนะครับ ผมจะหยิบมันนะครับติดตัวไปด้วยนะครับแล้วผมจะมาล่า Tentacle ที่บึงนี้อีกนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ แน่ครับผมเจอตัวแล้วครับผมจะล่ามัน เงียบนิดนึงนะครับ ตายตาย มึงจะตายไม่ตาย โอเคครับตายครับแต่ drop เฉพาะเนื้อมอนส์นะฮะ ตอนนี้เราไม่มียาฮิวนะครับเราเสี่ยงตายมากนะเพราะฉะนั้นผมจะเดินหนีออกมาก่อนนะครับ ถือว่าได้อาวุธดีๆมา2ชิ้นนะเมื่อแต่เดคสไป2ชิ้นและเนื้อ monster 12ชิ้นนะครับ เนื้อ monster ไปทำอาหารได้นะครับถึงมันจะกินไม่ได้โดยตรงก็เถอะนะครับ มันยังมีประโยชน์พอที่จะเอาไปทำอาหารได้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้กินเนื้อ monster ดิบหรือเนื้อ monster ย่างไฟนะครับ กินเข้าไปแล้วติดคอนะครับ เพราะฉะนั้นครับตอนนี้เราก็ยังหาทำเลตั้งฐานต่อไปนะครับ อันนี้คือการ save นะครับมันจะค้างนิดนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมได้ยินเสียงแมงมุมครับ ผมคิดว่าผมได้ยินเสียงแมงมุมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเดินสำรวจแถวนี้หน่อยนะว่ามีแมงมุมจริงๆหรือเปล่านะครับ นี่ครับผมเจอรังแมงมุมแล้วครับ เป็นรังขนาดขั้น2นะครับ ก็เจอรังแมงมุมแล้วครับ1รังนะครับ ผมต้องการตั้งฐานให้อยู่ใกล้รังแมงมุมสักนิดนึงนะครับ เราจะได้ฟาร์มเนื้อมอนได้นะครับ เวลาหิวจะได้กินเนื้อมอนนะครับ ถึงตามจริงมันจะไม่ควรกินก็เถอะนะครับ ตอนนี้นะครับคือเราอยู่ในป่ารกทึบนะครับทึบมาก อันนี้บ้านหมูนะครับพิกเฮานะครับอันนี้เข้าใกล้ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ กินเพิ่มค่าสติไปนะครับ อันนี้เบอร์รี่นะครับเก็บได้เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์รี่ของหมู่บ้านหมูนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านหมูแล้วครับ อันนั้นไก่นะครับ ไก่เนี่ยมันน่ารำคาญนะครับซะส่วนใหญ่นะ อันนี้ก็หญ้านะครับ ไปครับตอนนี้แครอทครับ นี่ครับผมมาถึงหมู่บ้านแห่งที่2แล้วนะครับ หมู่บ้านหมูแห่งที่2นะครับ สาเหตุที่ผมอยากตั้งฐานใกล้ๆพวกนี้นะเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะได้เนื้อได้อะไรเยอะขึ้นนะครับ เวลาจะฟาร์มอึฟาร์มอะไรมันจะง่ายกว่าเดิมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวมากๆนะครับ อาจจะ20กว่านาทีนะครับ ยาวถึงยาวมากๆขอบอกเลยนะครับ ผมจะตั้งฐานอยู่แถวนี้นี่แหละนะครับ ผมจะเดินสำรวจแถวๆนี้สักพักก่อนนะครับว่ามีอะไรที่มันผิดปกติไหมนะครับ ถ้ามีผมก็จะไม่ตั้งแถวๆนี้นะครับ นี่ครับผมก็จะถืออาวุธรอเลยนะเผื่อแม่งมีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่ครับโอเคครับมีรังแมงมุมเยอะๆครับ แค่นั้นแหละครับผมจะตั้งฐานแถวนี้นะครับ ห่างจากหมู่บ้านหมูสักนิดนึงเพราะถ้าเกิดหมูกลายร่างปุ๊บผมจะได้ไม่โดนตีจากหมูนะครับ ตามความเป็นจริงคุณไม่ควรเด็ดดอกไม้ปีศาจแบบเมื่อกี้นะครับ ผมเด็ดเพราะว่ามันขวางหูขวางตานะเพราะผมจะเผาทิ้งนะครับ ถ้าเกิดผมมีอันนั้นนะ นี่ครับผมจะตั้งฐานตรงว่างๆนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับว่างๆโล่งๆเลยนะครับ ได้ระวางฐานแล้ว นี่นะครับสร้างฐานขึ้นหนึ่งขั้น เครื่องวิจัยขั้น2นะครับ Alchemy Engine นะ และต่อไปนะครับก็วางหม้อทำอาหารได้เลยนะครับ นี่ครับ วางไว้นะครับ จากนั้นผมก็จะคราฟคัสโตนนะเพื่อสร้างหม้ออีกหม้อหนึ่งนั่นเอง จากนั้นนะผมก็จะสร้างหม้อทำอาหารอีกหม้อหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสร้างนี่ครับตู้เย็นนะครับ จากนั้นนี่ผมก็จะวางหม้อนะครับ คุณต้องวางหม้อทำอาหาร2อันติดกันนะเพื่อวางตู้เย็นไว้ตรงกลางนั่นเอง ถ้าเกิดคุณวางตู้เย็นก่อนคุณจะวางหม้อไม่ได้นะครับ นี่ครับแค่นี้ผมก็สามารถเก็บรักษาอาหารไว้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ได้ทั้งตู้เย็นได้ทั้งหม้อมาแล้วนะครับ คราวนี้ก็วางแคมป์ไฟนะครับ วางลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แคมป์ไฟนะครับ ต่อไปที่เราต้องวางคือที่ตากเนื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาที่ตากเนื้อไปวางแป๊บนึงนะครับ ที่ตากเนื้อนี่ผมจะเอามาวางบนหน่อยแล้วกัน ผมวางไว้ข้างๆตรงนี้นะครับ ที่ตากเนื้อนี่สามารถเปลี่ยนเนื้อให้กลายเป็นเนื้อตากแห้งได้นะครับ ผมชอบเนื้อตากแห้งนะครับ เพราะมันเพิ่มค่าสติเยอะมากนะครับ คลิปนี้ยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยอัดแล้วนะครับ วางราวตากเนื้อเพิ่มนะครับ ผมจะวางราวตากเนื้อสัก4อันนะครับ เพราะฉะนั้นครับเชือกมาเยอะๆได้เลยนะครับ งั้นก็วางที่ตากเนื้อเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาเนื้อ monster มาตากแห้งได้นะ มันจะลดทอนความเป็นพิษของเนื้อ monster นะครับ นี่ครับผมก็ได้ฐานที่สมบูรณ์มาแล้วนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการตามหาที่ตั้งฐานนะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ ผมตั้งฐานแถวป่าไม้เพราะผมจะได้ตัดไม้แล้วครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ อ้ออย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมไปว่าผมมีอุปกรณ์ทองด้วยนะครับ มันสามารถทำอุปกรณ์ทองขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันนะครับ ใน part หน้านะครับ เราจะรวยไปด้วยกันใช่ไหม ไปครับ